ทำความสะอาดก็ยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคนค่ะ ครีมซองอีกแล้วค่ะ ครีมซองนี่แหละค่ะ ง่ายดี <coughs> ตอนนี้ก็เที่ยงนะ ทุกคนน่าจะเกือบบ่ายแล้วแหละ จุยังไม่ทันได้กินข้าวยังไม่ทันได้อะไรเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาจากสางเอียงแน่แบบว่าตั้งแต่ย้ายมาอยู่บ้านหลังนี้เพิ่งได้ได้หยุดงานวันนี้วันแรกนะคะ ทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้จูกับพี่โจย้ายเข้าบ้านใหม่กันได้ครบหนึ่งสัปดาห์พอดีแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ นอนหลับสบายค่ะ ไม่ฝันร้ายไม่อะไรเลยค่ะ ก็คือหลับดีมากอยู่บ้านหลังใหม่ จริงๆจูจะบอกว่าจูลืมทำพิธีไอ้นี่ด้วยค่ะ เหมือนกับว่าสวดมนต์หรือว่าเอาพระเข้าบ้านเนาะปกติคนพุทธเราจะต้องทำพิธีนี้ด้วยค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวจูจะหาเวลาทำค่ะ
เป็นการสระผมแบบประหยัดน้ำนะคะ ทุกคน จักสะอาดปะดอกล่ะ แบบว่าพอเราซื้อน้ำใช้เนาะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราต้องประหยัดน้ำนะ เราจะใช้น้ำฟุ่มเฟือยไม่ได้ ปกติอาบน้ำครึ่งชั่วโมงไม่เสร็จจ้า เดี๋ยวนี้ห้านาทีอาบเสร็จแล้วจ้า ต้องประหยัดน้ำ
หิวค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าปกติจูจะเป็นคนที่กินข้าวเช้าข้าวเที่ยงเนาะ ส่วนข้าวเย็นเนี่ยจูจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ค่ะ แต่ข้าวเช้าเที่ยงนี่ขาดไม่ได้
เสียบหม้อก่อนนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าปลั๊กตรงนี้มันใช้ไม่ได้ ปลั๊กไฟที่อยู่บริเวณตรงนี้ค่ะ ไฟมันไม่เข้านะ เดี๋ยวจูหาที่ก่อน จูจะมาเสียบตรงนี้แทน เรายังทำกับข้าวอะไรไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเตาไฟฟ้าค่ะ มันไม่ทำงาน หมายถึงมันไม่มีไฟ เพราะฉะนั้นวันนี้จูจะกินไข่ต้มเนาะ จูจะเอาไข่อะค่ะ ล้างไข่แล้วก็เอาใส่ลงไปในหม้อหุงข้าว ให้มันสุกพร้อมกันกับข้าว เออ สามฟอง เดี๋ยวจะมีคนสงสัยเนาะว่า เอ๊ะ ทำไมเห็นจูเอาน้ำ เอาน้ำ เอ่อ เอาน้ำมาล้างข้าว เพราะว่าน้ำอันนี้จูซื้อมาจากรถเนาะ เดี๋ยวจะมีคนสงสัยว่าน้ำมันสะอาดพอหรือเปล่าอย่างนี้ จูจะบอกว่าตอนนี้อะค่ะ ที่บ้านติดเครื่องกรองน้ำแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ติดวัน ติดวันไหน ติดเมื่อวานเหรอ วันก่อน นี่ เดี๋ยวจูให้ดู อันนี้เป็นเตียงนอนเก่าเขาค่ะ เนี่ย เตียงนอนเก่าของบ้าน <laughs> พี่โจบอกว่ามันไม่สวย พี่โจก็เลยซื้อเปลี่ยนใหม่เนาะ มัน เนี่ยเดี๋ยวจูให้ดูนะ เรามีเครื่องกรองน้ำแล้วนะทุกคน นี่ โอ้ย ใบไม้ร่วงรกอีกแล้วค่ะ ต้องมาทำความสะอาดตรงนี้ด้วย นี่ เครื่องกรองน้ำอยู่ตรงนี้นะ แล้วเดี๋ยวเราอะค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเนาะ เราจะติดเครื่องกรองน้ำดื่มเพิ่มด้วย เดี๋ยวพี่โจจะติดเครื่องกรองน้ำดื่มด้วยค่ะ รอเดี๋ยวเขาเข้ามาติดให้อีกวันหนึ่งวันถัดไป วันไหนไม่รู้แหละ เขาบอกว่าเขารอคิวอยู่ เขายังไม่มีคิว คิวว่างมาติด โอ้ยข้างนอกเย็นจังเลย นอกบ้านเย็นๆค่ะ อากาศดี เดี๋ยวรอให้เขามาติดเครื่องกรองน้ำดื่มด้วยค่ะ เราก็ใช้น้ำกรองเนาะ หุงข้าวทำอาหารอะไรอย่างนี้ได้เลย ค่ะ ดูค่ะ <laughs> บรรยากาศหน้าบ้านวันนี้ อืม ตรงนั้นมีนกด้วย ให้ดูนก ตัวอะไรอ่ะ แอบหลอน เห็นไหมแหมแล้วก็อันนี้นะคะ คือต้นมะขามที่อยู่หน้าบ้าน ดูสิ โอ้ ลูกดกเต็มต้นเลย อ๋อ ยังยังยังไม่มีลูก อันนี้กำลังเป็นดอก อันนี้คือลูกเก่าที่มันแบบน่าจะเป็นลูกเดิมตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะ มันกินไม่ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวต้องรอ เนี่ยมันกำลังจะออกดอก เดี๋ยวต้องรอชุดต่อไป น่าจะอีกหลายเดือนนะ จุพาเดินดูข้างๆบ้านนิดนึงเนาะ อันนี้คืออยู่ข้าง ข้างบ้านหูมีต้นนี้ด้วยอะว่านหางจระเข้ แล้วก็มี นี่ มีต้นกล้วยด้วย เดี๋ยววันไหนเราจะต้องทำห่อหมกเนาะ ห่อหมกอะไรสักอย่างกินกัน เพราะว่าเรามีใบกล้วย ดีจุง แอบมีหน่อไม้ด้วยนะ แต่ว่าเขาตัดทิ้งไปแล้ว ไม่งั้นได้กินแกงหน่อไม้อีกจ้ะ อันนี้คือของเจ้าของบ้านเดิมนะคะ พี่โจไม่ชอบเนาะ จุกก็ไม่ชอบเหมือนกันนี่ เราจะเอาทิ้งนะ เราไม่เอา ใครอยากได้ก็คือเอาไปเลยเราให้อันนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะถามว่ามีใครอยากได้ คนที่เขามาที่บ้านเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาให้เขา เพราะว่าไม่ชอบค่ะทุกคนค่ะ อันนี้นะ ก็เลยเอาออกมา เมื่อคืนเนาะ จุกกลับมาถึงบ้าน จุไม่รู้ว่าพี่โจเอาออกมาวางตรงนี้เนาะ จุเข้าไปในบ้านแล้วจุก็เปิดไฟอะ แล้วพอมองออกมามันมันเจอกับตุ๊กตาตัวนี้ จุตกใจทุกคน <laughs> เมื่อคืน ตกใจมาก
แล้วฉันก็เห็นสิ่งนี้ สูกูตื่นเบิด
มันอยู่นอกบ้านนะคะทุกคนดู
และตรงนี้ก็คือที่ที่มันเคยอยู่นะคะ นี่ มันเคยเป็นตุ๊กตาที่เขาโชว์อยู่ตรงนี้แล้วพี่โจเอาออก
ส่วนกองอันนี้นะคะ ทุกคนค่ะ มันก็คือกองที่มันย้ายมาจากข้างในบ้านเนาะ เมื่อก่อนมันจะกองอยู่ข้างในบ้านตรงนี้ <laughs> แล้วจูก็แค่ย้ายมันค่ะ ออกมากองไว้ข้างนอกบ้าน มันก็คือกองขยะนั่นแหละ เดี๋ยวรอเอาไปทิ้งค่ะทุกคน อันนี้เป็นผ้าม่านเดิมเขาค่ะ ไม่ใช้แล้วแหละ จะเอาไปทิ้ง แล้วก็มีพวกหมอนข้าง พวกผ้าห่ม จริงๆข้างในมันเป็นพวกผ้านวมอะไรเขาเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ ก็คือไม่เอาแล้วแหละ เรา เรา เราไม่ชอบนะ เราจะเอาทิ้งไป ส่วนอันนั้นก็ต้นคริสต์มาส พี่โจเขาก็ไม่ ไม่ได้แบบ คือเขาไม่ได้นับถือศาสนาที่มันต้องมีแบบ อ่า ฉลองคริสต์มาสอะไรเนาะ เขาไม่ได้ เขาไม่ได้อินกับต้นอันนี้ จุก็เอาทิ้งไป เพราะว่าเรา เราก็ไม่ได้อิน แต่ เออ เราโอเคแหละ แต่เราก็ไม่เคยฉลองอะไรอย่างนี้เนาะ เราไม่ใช่คนฝรั่ง ส่วนอันนี้ก็คือครกกับสาก เครื่องมือทำมาหากินของจูเอง อันนี้ไม่ได้ทิ้งนะ แต่มันอยู่รวมกันเฉยๆ เดี๋ยวจะเอาเข้าบ้าน จูเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะเนี่ยว่าที่บ้านหลังนี้มีต้น
อ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เหลืองอุทัยใช่ไหมอะจูชอบมากเลยนะคะ ต้นดอกอันเนี้ยมันสวยอะจูชอบดอกมันสีเหลืองๆคือ รู้สึกว่ามันจะเป็นต้นไม้ที่เป็นดอกทั้งปีอะความพิเศษของเขาเนาะแล้วก็เนี่ยค่ะ รอบๆบ้าน มันจะมีต้นอันนี้ด้วยดูดิเนี่ย จูจำชื่อไม่ได้พกากองไหมอะแต่ตอนไปเด็กเรียกดอกขี้ไก่โป <laughs> เพราะว่าดอกมันเหม็นค่ะ อันนี้นะซึ่งปกติมันจะอยู่ตามโรงเรียนเนาะถ้าเราเรียนโรงเรียนประถมบ้านนอกบ้านนอกมันจะมีทำไมไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวพูดเดี๋ยวคนมาด่าอีกพูดโรงเรียนประถมบ้านนอกเออ นี่ อันนี้ด้วยเนี่ย ลั่นทม ปกติเขาก็จะไม่ปลูกกันในบ้านเนาะคนไทยเราเราจะถืออะเราจะไม่ค่อยปลูกลั่นทมเนี่ยบางคนเขาก็จะถือนะจูเห็นอยู่มีมีพี่บางคนเขาจะบอกว่าเอ้ยมันมีต้นลั่นทม มันมีต้น เอ่ออะไรนี่ เอ่อเฟื่องฟ้าเหรอคะที่มันเป็นหนามๆอะ แล้วก็ เนี่ยมันมีต้นดอกเข็มด้วยอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าคือเราเราก็ไม่ว่ากันเนาะบางคนเขาถือไงเขาก็จะแบบ เอออยากให้เราตัดทิ้งก็มีบางคนแบบเขามาดูที่บ้านเราเนาะเขาบอกเออตัดทิ้งไปเถอะอะไรเงี้ยแต่สำหรับจูจูมองว่า มันคือต้นไม้ดอกไม้อะค่ะ ถ้าถ้าเราแบบไม่ไม่ไปคิดให้มันแบบดอกเข็มนะมันทิ่มแทงทำให้อยู่แล้วไม่มีความสุข ดอกเฟื่องฟ้านะมันเป็นหนามไม่ดีกับบ้าน อันนี้ก็ลั่นทมชื่อมันทุกข์ระทมอะไรเงี้ย คือถ้าเราไปคิดให้มัน เป็นแบบเนี้ย มันก็จะฟังดูหดหู่ไง แต่จริงๆอะค่ะ ทุกคนในในความรู้สึกจูมันก็คือต้นไม้ดอกไม้อะเขาก็มีชีวิตของเขาแบบ มันมีดอกเขามีดอกไม้เนี่ยมีแต่จูอาจจะต้องไปดูแลเขาให้ดีเห็นไหมคะเนี่ย เหมือนเขาแบบไม่มีใบอะเดี๋ยวเราจะต้องซื้อปุ๋ยซื้ออะไรมาบำรุงเขาเนาะสงสารเขาเขาก็อยู่บ้านหลังนี้มาก่อนเราค่ะ เจ้าของเดิมเขาเป็นฝรั่งไงเขาไม่ได้ถือว่าอะไรยังไงต้นอะไรมีความหมายยังไงเขาเห็นมันสวยเขาก็ปลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แบบ เออเราก็แบบคิดให้มันเป็นต้นไม้ดอกไม้อะอย่าไปคิดให้มันเป็นอะไรอย่างอื่นเนาะ เขาคือต้นไม้ดอกไม้เขาคือเนี่ยเห็นไหมคะ มันก็จะมีผีทรงผีเสื้อบินมาอะไรอย่างเงี้ย ดีจะตายจูว่าดูดิแบบ ชอบอะค่ะดู ต้นมะขามมันก็จะมีพวกกระรอกมีนกมีอะไรมาอาศัยมาอยู่เนาะ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวจูเล่าให้ฟังอีกนิดนึงก็คือจริงๆแล้วตรงที่จูอยู่อะค่ะ เมื่อก่อนเห็นไหมคะ เขาจะเป็นรีสอร์ทแต่ว่าเขาปิดไปช่วงโควิดเนาะมันก็เลยทำให้แบบ เอ่อเหมือนมีหญ้ามีอะไรก็คือทุกอย่างอะมันดีมากๆ คือแบบสถานที่ดี อะไรอะไรก็ดีแบบบรรยากาศก็ดีอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็ไม่เอาเหมือนกันพี่โจไม่เอา เดี๋ยวค่อยเก็บเก็บออกไป ส่วนตรงนี้เดี๋ยวค่อยหาเวลาปลูกต้นมงต้นไม้อะไรเพิ่มอีกหน่อยเนาะให้เรามีน้ำเยอะๆก่อน ตอนนี้น้ำไม่ค่อยเยอะไม่ค่อยอยากจะรดน้ำต้นไม้เท่าไหร่ประหยัดน้ำ เราก็เข้าใจอะสถานการณ์เนาะช่วงโควิดมันเป็นช่วงที่แบบยากลำบากกว่าจะผ่านกันไปได้ อืม ตอนนั้นน่ะ คือแบบเราก็หนักหนาสาหัสเหมือนกันแหละ ขนาดเราแบบเป็นมนุษย์เงินเดือน แล้วเขาเป็น เอ่อ คือจุมองว่าทุกคนน่ะ ก็คือผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ยากทุกคนน่ะ ไม่เป็นไรเราก็แบบเข้าใจซึ่งกันและกันนะคะ โอ้โอ้ทุกคนลืมไปเลยนี่ เครื่องทำป๊อปคอร์นพี่โจ จริงๆนางเคยมีแล้วนะเครื่องนึงแต่ว่าจูทำของเขาพังจูแบบ คือมันล้างทำความสะอาดยากมากเนาะเครื่องเดิมอะแล้วมันเครื่องใหญ่เครื่องเดิมคือเครื่องใหญ่กว่านี้มากเหมือนที่เขาแบบเอาไปทำขายเปิดร้านเลยค่ะ แล้วมันล้างทำความสะอาดยากยังไงไม่รู้แหละ ผ่านไปไม่กี่เดือนเองค่ะ มันเป็นสนิมมันขึ้นสนิมหมดเลยจนต้องแบบเอาเครื่องนั้นทิ้งแล้วพี่โจเขาแบบเขาโกรธมากเลย <laughs> นางงอนว่าจูไม่ดูแลนางก็เลยซื้อใหม่ดูสินี่เพิ่งซื้อมาเขาเพิ่งเอามาส่ง เดี๋ยววันไหนให้พี่โจทำป๊อปคอร์นให้ดูค่ะทุกคน สรุปแล้วเราจะกินข้าวก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ ทุกคนค่ะ สรุปแล้วยังบ่ทันได้ทำความสะอาดยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย ตื่นก็สายจ้า <laughs> กินข้าวนะจ๊ะ ก็มีแค่นี้แหละ มีไข่ต้ม อกไก่ที่ซื้อมา อกไก่แบบข้าวฉีกนะ แล้วก็นี่ หอยกระป๋อง มีแค่นี้กินแค่นี้เนาะ เพราะว่ามันยังทำกับข้าวอะไรไม่ได้อุ้ยร้อนร้อนร้อน เรายังทำกับข้าวอะไรไม่ได้ อันนี้คือไข่ที่จุต้มอยู่ในหม้อหุงข้าวเนาะ อุ้ยร้อน เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ้ายร้อน
ทุกคนคะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่มาติดตามดูช่องของจุนะคะ จริงๆช่องของจุเนี่ยดูแล้วแทบจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยค่ะทุกคนค่ะ
อุ้ยร้อน <laughs> ฟองเดียวก่อนขี้เกียจปอกแล้วมันร้อน
ได้มาตามดูชีวิตจุแค่นั้นได้อยู่เป็นเพื่อนจุเนาะเพราะว่า
อกไก่ อันนี้ก็ไม่มีไมโครเวฟ
จริงๆจุก็เป็นคนไม่ค่อยมีเพื่อนค่ะทุกคนค่ะพอเราอายุมากขึ้น
เดี๋ยวจูต้องไปซื้อไมโครเวฟแล้วแหละจูเอาใส่ไปในหม้อหุงข้าวเนาะ
เพื่อนๆเราคนอื่นเขาก็แยกย้ายไปทำมาหากินไปเติบโตที่อื่นกันเนาะบางคนก็มีครอบครัวมีลูกวิถีชีวิตเขาก็เปลี่ยนไปอย่างนี้ค่ะจากที่แบบเคยเล่นด้วยกันไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดก็กลายเป็นเขายุ่งอยู่กับการดูแลลูกเขาเลี้ยงลูกเขาเนาะไหนจะหน้าที่การงานอะไรของเราอีกมันไม่ตรงกันนะคะทุกคนค่ะ
อกไก่อร่อยนะอืม อืม หอยกระป๋อง
อย่างตัวจูเองจูไม่มีลูกนะคะ แล้วพี่โจเองเขาก็ทำงานนะคะ จูก็เลยแบบต้องหากิจกรรมหาอะไรทำเวลาว่างนะคะ ให้เราไม่ฟุ้งซ่านค่ะ <laughs> ให้เราไม่กลายเป็นมนุษย์ป้าเนาะ หาอะไรมายึดเหนี่ยวจิตใจเราอะค่ะ
ซอสแม็กกี้ไม่มีเนาะซอสภูเขาแทนแล้วกัน
อย่างจูก็จะแบบหาเนี่ยค่ะ จูก็จะถ่ายยูทง YouTube อะไรของจูไปทำอาหงอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จูไม่ค่อยอยากจะไปโฟกัสว่าเราจะต้องอยู่กับเพื่อน
ซอสลงไป
เราต้องได้เล่นกับเพื่อน หรือว่าเราจะต้องได้อยู่กับแฟน แฟนเราจะต้องมาเล่นกับเรามา take care เรา คือเราเข้าใจว่าทุกคนมีวิถีชีวิตเป็นของตัวเองอะค่ะ อย่างพี่โจเขาก็มีงานทำ มีสังคมของเขา อย่างจูเองจูก็มีงานทำ มีสังคมของจู เราก็จะมาเจอกันช่วงเวลาที่เราว่างๆสองคนอย่างเงี้ยค่ะ เออก็จะนั่งดูทีวีด้วยกันอะไรกันเนาะ แต่ว่าอย่างตอนกลางวันอย่างเงี้ยค่ะ ที่แบบคนนึงเขามีวิถีชีวิตอีกแบบนึง แล้วเรามีอีกแบบนึงอย่างเงี้ย เราก็คือต้องแบบไม่ทำตัวเราให้เป็นปัญหานะ อย่างจูจูก็จะแบบหาอะไรของจูทำอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ ทุกคนคะ
แล้วจูก็มาค้นพบนะคะทุกคนค่ะว่าการที่จูถ่าย YouTube ถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้จูแบบเหมือนจูมีเพื่อน
อืม
มันทำให้จูคลายเหงาอะค่ะทุกคนค่ะ เหมือนเรามีอะไรทำมีกิจกรรมทำได้พูดคุยกับใคร เพราะว่า
อร่อย
ไม่อย่างนั้นน่ะเราจะเป็นบ้าแน่ๆเลยค่ะทุกคนค่ะ เนื่องจากว่าอย่างที่จูบอกพออายุเยอะขึ้นเพื่อนเราหายไปจากชีวิตเราค่ะ แล้วตัวเราเองเราก็แยกออกมาจากสังคมด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องหาอะไรทำหากิจกรรมทำให้เราไม่ว่างเนาะ เพราะเดี๋ยวเราฟุ้งซ่านอย่างที่บอกค่ะ ไม่อยากกลายเป็นมนุษย์ป้าค่ะ เดี๋ยวแบบอยู่คนเดียวคิดโน่นคิดนี่เรื่อยเปื่อยไปมันก็ไม่ดีเนาะ ก็ต้องหาอะไรทำเนี่ยค่ะ จุชอบมากเลยค่ะ เวลาจุถ่าย YouTube ทำอาหารทำอะไรให้ทุกคนดูอะค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆอีกครั้งนะคะ ที่มาอยู่เป็นเพื่อนจุมาดูจุนะคะ